สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพาพี่น้องย่างมาปิดประตูรั้วค่ะพี่น้อง ต้นมันเป็นหัวดีอยู่ดอกค่ะพี่น้องเบิ่งละ ตอนนั้นยายสามาดายหญ้าให้เพิ่นกะช่วงก่อนลง เดี๋ยวยายสาสิลงไปแล้วค่ำแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ก็แบ่งดินไว้ ถ้าปลูกมันนำแหน่กะแบ่งไว้เลี้ยงงัวนำแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้อง ยายสาก็เลยพาเพื่อนๆย่างมาเลาะเบิ่ง เป็นตาได้ฮองท้องคือเขาเจ้าบ่น้อ เห็นเขาเจ้าแก่มันไปขายพี่น้อง นาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็มาฮำพี่น้อง ดายหญ้าแล้วมื้อนี้ นาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็มาฮำพี่น้อง ดายหญ้าแล้วมื้อนี้ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันเจ้าของก็มีพอได้ ยายสาก็เลยพาเพื่อนย่างมาเลาะเบิ่ง มันเฮาปลูกหว่างก่อนลงนาพี่น้อง ก็บ่งามส่ำใดล่ะ มันก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายสาก็ไถหลายรอบค่ะพี่น้องค่ะ ไถหลายรอบ มันก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะเด้อพี่น้อง ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝนก็มาฮำพี่น้อง ดายหญ้าแล้วมื้อนี้ มีหญ้าอยู่ปะปายอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็พอสิได้เงินได้หนังหยังนำเขาเจ้าอยู่ดอก ต้นกรกฎา นี่ก็สิงหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้า 3 เดือนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มัน สวนมันเฮาเนาะค่ะเนาะ สองมื้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้อันหญ้าเพิ่นได้ถืกแดดจักหน่อยหนึ่ง อันนี้พรุ่ง สมมุติว่ามื้อนี้ยายสาพอได้เลี้ยงงัว พอได้ปลูกมันแบ่งไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งส่วนเลี้ยงงัวนำ ปลูกมันนำค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายสาก็ไถหลายรอบค่ะพี่น้องค่ะ ไถหลายรอบ ก็ถือว่า เดี๋ยวยายสาสิลงไปแล้ว ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ว่าใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง ยายสาลงนาเดือนมิถุนา ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ปีหน้าเฮาจั่ง บ่แม่นปีหน้าดอกพี่น้อง เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาย่างแวะเบิ่งสวนมันซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวนมันยายสาบ่ได้มาแวะเบิ่งโดนแล้ว หยังโดนๆเฮาสิลืมวันเดือนปีตั๊วพี่น้อง เฮาเคยปลูก แต่เก่าเฮาได้เฮ็ดซุปีซุปีพี่น้อง บาดนี้ยายสาเพิ่งมาได้เฮ็ด เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง ตัวเลือกเฮาหลายอย่าง ยายสาก็มาเบิ่ง โอ้ ก็เลยว่าสิพาเพื่อนๆ ย่างมาเบิ่งมันนำค่ะพี่น้องค่ะ ต้นมันเป็นหัวดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้ว ตอนนั้นยายสามาดายหญ้าให้เพิ่นก็ช่วงก่อนลง เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง ตัวเลือกเฮาหลายอย่าง ยายสาก็มาเบิ่ง โอ้ ยายสาก็เลยพาเพื่อนๆย่างมาเลาะเบิ่ง เป็นตาได้ฮองท้องคือเขาเจ้าบ่น้อ เห็นเขาเจ้าแก่มันไปขายพี่น้อง มันปีนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นมันเป็นราคาก็ลองเบิ่ง สิบ่ได้ พอได้ฮองท้องนำเขาเจ้าอยู่บ่คะพี่น้อง แต่ว่ายายสาก็ไถหลายรอบค่ะพี่น้องคะ ไถหลายรอบ ก็ถือว่าสองมื้อค่ะพี่น้องคะ ให้หญ้าเพิ่นได้ถืกแดดจักหน่อยหนึ่ง อันนี้พรุ่งสมมุติว่ามื้อนี้ยายสาเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง ตัวเลือกเฮาหลายอย่าง ยายสาก็มาเบิ่ง โอ้ น้องพอได้เลี้ยงงัว พอได้ปลูกมันแบ่งไว้ค่ะพี่น้องคะ แบ่งส่วนเลี้ยงงัวนำ ปลูกมันนำค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิพาเพื่อนๆย่างมาเบิ่งมันนำค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าไปขายมันเนาะค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็สะออน ก็แบ่งดินไว้ ถ้าปลูกมันนำแหน่ก็แบ่งไว้เลี้ยงงัวนำแหน่ค่ะพี่น้องคะ ก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้อง สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพาพี่น้องย่างมาปิดประตูรั้วค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิพาเพื่อนๆย่างมาเบิ่งมันนำค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะ ปีหน้าเฮาจั่ง บ่แม่นปีหน้าดอกพี่น้อง เดี๋ยว มันปีนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นมันเป็นราคาก็ลองเบิ่ง ก็เลยว่าสิพาเพื่อนๆย่างมาเบิ่งมันนำค่ะพี่น้องคะ มันปีนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นมันเป็นราคาก็ลองเบิ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะ ปีหน้าเฮาจั่ง บ่แม่นปีหน้าดอกพี่น้อง เดี๋ยวค่ะพี่น้อง เห็นแต่อันเขาเจ้าไปขายมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาก็สะออน ยายสาก็เลยพาเพื่อนย่างมาเลาะเบิ่ง มันเฮาปลูกหว่างก่อนลงนาพี่น้อง ก็บ่งามส่ำใดล่ะ สิบ่ได้พอได้ฮองท้องนำเขาเจ้าอยู่บ่คะพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง ตัวเลือกเฮาหลายอย่าง ยายสาก็มาเบิ่ง โอ้ มันก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สักเดือนอิหยังเนาะ เขาเจ้าสิเอาออกเนาะนี่ ยายสาก็บ่ได้เฮ็ดมันโดนแล้วพี่น้อง ลืมเลยพี่น้องคะ เวลาเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยัง พอได้เลี้ยงงัว พอได้ปลูกมันแบ่งไว้ค่ะพี่น้องคะ แบ่งส่วนเลี้ยงงัวนำ ปลูกมันนำค่ะพี่น้อง ก็แบ่งดินไว้ ถ้าปลูกมันนำแหน่ก็แบ่งไว้เลี้ยงงัวนำแหน่ค่ะพี่น้องคะ ก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้อง สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพาพี่น้องย่างมาปิดประตูรั้วค่ะพี่น้อง ดายหญ้าเสร็จ จั่งใดจั่งฝนเทลงมานางหนักเลยค่ะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้สมความตั้งใจปานใด แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องคะ มีหยังโดนๆ เฮาสิลืมวันเดือนปีตั๊วพี่น้อง เฮาเคยปลูก แต่เก่าเฮาได้เฮ็ดซุปีซุปีพี่น้อง บาดนี้ยายสาเพิ่งมาได้เฮ็ดนะ เดี๋ยวยายสาสิลงไปแล้ว ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หยังโดนๆ เฮาสิลืมวันเดือนปีตั๊วพี่น้อง เฮาเคยปลูก แต่เก่าเฮาได้เฮ็ดซุปีซุปีพี่น้อง บาดนี้ยายสาเพิ่งมาได้เฮ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะ ปีหน้าเฮาจั่ง บ่แม่นปีหน้าดอกพี่น้อง เดี๋ยว อ่อนอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มันเจ้าของก็มีพอได้ กรกฎา นี่ก็สิงหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้า 3 เดือนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มัน สวนมันเฮาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พาเพื่อนๆ มาย่างแวะเบิ่งสวนมันซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวนมันยายสาบ่ได้มาแวะเบิ่งโดนแล้วน้อง พอได้เลี้ยงงัว พอได้ปลูกมันแบ่งไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งส่วนเลี้ยงงัวนำ ปลูกมันนำค่ะพี่น้อง น้อง พอได้เลี้ยงงัว พอได้ปลูกมันแบ่งไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งส่วนเลี้ยงงัวนำ ปลูกมันนำค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เห็นแต่อันเขาเจ้าไปขายมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาก็สะออน สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพาพี่น้องย่างมาปิดประตูรั้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายสาก็ไถหลายรอบค่ะพี่น้องค่ะ ไถหลายรอบ ก็ถือว่า แต่ว่ายายสาก็ไถหลายรอบค่ะพี่น้องค่ะ ไถหลาย